ถ้าพี่อยู่ในสภาเนี่ย พี่จะต้องทำหน้าที่ของพี่เต็มที่ในสภา
อืม
ที่ลุกขึ้นแล้วก็ถามนายกประยุทธ์ให้ชัดเจนแล้วไม่ให้คนอื่นตอบ
อืม
คุณต้องตอบความรับผิดชอบของคุณในเรื่องรัฐธรรมนูญคุณจะมาตอบแบบตอบสื่อไม่ได้
อืม
กฎหมายเขียนชัด
อืม
คุณต้องตอบให้ชัดว่าคุณกำลังทำตรงนี้เพื่อ ประโยชน์ในการสืบทอดอำนาจของคุณหรือคุณจะทำเพื่อประชาชน 29 ปี เป็นอย่างไรเชื่อมั่นในประชาธิปไตยยืนหยัดในการต่อต้านเผด็จการอย่างไร
อืม
เราก็ยังเป็นแบบนั้น 7 ปีมานี่รัฐราชการโตประชาชนตัวลีบลงเป้าหมายของพรรคการเมืองใหม่คือการ regulate แล้วก็ empower ประชาชนในวันแรกที่เป็นรัฐบาลเราออกพรก.ฉบับหนึ่ง
อืม
ที่จะยกเว้น กฎ ระเบียบใบอนุญาตที่ไร้สาระและเป็นช่องทางของการขูดรีด
อืม
ประชาชนออกไปก่อน
มีคนฝากถามมาออกจากพรรคเพื่อไทยทำไมอะ
คือเราเป็นคนที่พ่อแม่สอนมานะต้องเป็นคนที่รู้คุณคนกตัญญูต่อคนที่เราได้เคยทำงานหรือผ่านองค์กรด้วยกันมา
อืม
ครับ
ก็คงขออนุญาตไม่ต้อง
อืม
ไปพูดถึง
ครับ
พูดแต่ว่ามันอาจจะเป็น เคราะห์กรรม
อืม
อืม
ของเราส่วนตัวไม่มีใครหรอกค่ะ
ครับ
ถ้าที่จะอยากจะออกจาก บ้านที่ตัวเอง ช่วยก่อร่างสร้างมา
ครับ
อืม
ตั้งแต่ตอกเสาเข็ม ตั้งแต่ต้องลุยโคลนยากลำบาก
ครับ
อืม
ก็ถือเป็นเคราะห์กรรมของตัวเองแล้วกัน
แล้วตอนออกเนี่ยนะ นายใหญ่อะไรที่ว่าได้พยายามยับยั้งไหมว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ยับยั้งมั้งไหมว่าไม่ยังไม่ต้องออกอะไรต่าง
อยู่ต่อเธอช่วยกันสร้างบ้านต่อไป
ช่วยกันสร้างต่อไป
คือตัวเองจะเป็นคนที่ หนึ่งจะเป็นคนที่ไม่โทษ อย่างอื่นนะ
อืม
เราก็ ถือว่ามันถึงจุดหนึ่งเราก็ต้อง คือโดยส่วนตัวเป็นคนที่ อดทนนะเป็นคนที่มุ่งมั่นเราก็จะเห็นว่า
ครับ
เป็นคนที่เป็นสุดารัตน์คนเดิมเมื่อ 29 ปีที่แล้ว 23 ปีนี้ครบ 29 ปีนะพี่นอบเร็วมากเลยนะที่เข้าสู่การเมืองก็ยังเป็นคนเดิม
อืม อืม ครับ ครับ
คือยืนหยัดอยู่ในฝั่งประชาธิปไตย
อืม
ครับ
ต่อต้านเผด็จการมาโดยตลอดนะคะแต่มันถึงจุดที่เอาละเคราะห์กรรมมันมา
อืม ครับ
เราก็ไม่ต้องไป
อืม
เรียกว่าอะไรฟูมไฟล์ เราตั้งสติ
ครับ
ครับ
แล้วเราก็ เดินหน้า ในสิ่งที่เรามั่นใจ ในความเชื่อในอุดมการณ์เดิมของเรา
ต้องมีอะไรวันที่
สุดารัตน์
23 ถ้าพูดแบบนี้เนี่ย
ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกคือสุดารัตน์อ่ะก็อยากจะบอกเพียงแต่ว่ายังเป็นคนเดิม
ยังเป็นคนเดิม ครับ
อืม
ไม่เคยเปลี่ยนข้างไม่เคยย้ายข้าง
อืม ครับ
ตั้งแต่พลังธรรมจริงๆแล้วมันมีเหตุ ถูกฟอร์สให้ย้ายพรรคทั้งนั้น
อืม
ตอนพลังธรรมคุณนอบ
อืม
ก็ตอนนั้นอยู่ก็จะทราบดีว่า
ครับ
มันก็เกิดอันเป็นไป
ครับ
นะคะ
อืม
ต้องสลายพรรค
ไทยรักไทย
มาไทยรักไทยก็ถูกฟอร์สให้ยุบพรรคนะคะตัดสินยุบพรรค
อืม
แต่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
อืม
จากจุดยืนเดิม 29 ปี เป็นอย่างไรเชื่อมั่นในประชาธิปไตยยืนหยัดในการต่อต้านเผด็จการอย่างไร
อืม
เราก็ยังเป็นแบบนั้นนะคะ ดังนั้นบอกเลยว่าการออกมาครั้งนี้เนี่ยที่จะก่อร่างสร้าง องค์กรใหม่เนี่ย
ครับอืม
จะเป็นองค์กรสุดท้ายละ
อืม
ที่จะทำแล้วใฝ่ฝันมาตลอดชีวิตในการทำงานการเมืองตั้งแต่วันแรกว่า
อืม
อยากให้ พรรคการเมือง เป็นสถาบันการเมืองของประชาชน
อืม
จริงๆอย่างแท้จริง
อืม
แล้วก็พยายามทำ ตอนพลังธรรมก็เห็น
ครับ
ตอนไทยรักไทยก็จะเห็น
อืม
นะคะแล้วบอกว่าวันนี้เนี่ย ถือเป็นองค์กรสุดท้ายที่ตั้งใจทำ
ครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยถามว่าได้ทุกอย่างแล้วนะตำแหน่งแห่งหนไม่ได้อยากกลับไปนั่งทำงาน ในกระทรวงอะไรอย่างไรแล้วนะสาย สะพายเครื่องราชอิสริยยศก็ได้ครบหมดแล้วนะคะได้ เหลือสายสุดท้ายนั่นแหละที่ทุกคนต้องได้คือสายสิญจน์
อา
ที่ยังไม่ได้นะคะแล้วก็ทุกคนต้องเดินไปสู่ตรงนั้น
ครับ
วันนี้เนี่ยอยากจะใช้ 29 หรือ 30 ปีในปีหน้าเนี่ย เป็นรากฐาน
อืม
เป็นเหมือนเสาเข็ม
ครับ
ให้กับ องค์กรใหม่พรรคการเมืองใหม่
อืม อืม
งานที่ยากที่สุดในการก่อสร้างคือการทำเสาเข็มคือการทำรากฐาน
อืม ครับ
ถือว่า 29-30 ปีประสบการณ์ของเราเนี่ย เราจะ ใช้เป็นรากฐานให้กับพรรคการเมืองใหม่และวันนี้โลกเปลี่ยนไปมาก
อืม ครับ
คิดการเมืองแบบเดิมเพื่อเอาชนะค้าคานกันระหว่างนักการเมือง หรือระหว่างฝ่ายเผด็จการกับนักการเมืองแบบเดิมไม่ได้แหละ
ครับอืม
วันนี้พรรคการเมืองแน่นอนต้องยืนอยู่บนหลักประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการ
อืม
ขณะเดียวกันต้องทำทุกวิถีทางที่จะรักษาและหวงแหนให้ได้ประชาธิปไตยหรือได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน แต่อีกมือหนึ่ง สิ่งที่สำคัญสำหรับพรรคการเมืองในยุคนี้
ครับ
ยุคใหม่นี้ ที่มีทั้งเรื่องโควิด คือพรรคการเมือง after covid และมีทั้งเรื่องเทคโนโลยี มีทั้งโอกาสและวิกฤตในตัวมากมายพรรคการเมืองใหม่นี้ จะต้องเป็นพรรคการเมืองที่เป็น solution provider หรือเป็นพรรคการเมืองที่คิดหาโอกาสและ solution นะคะให้กับประชาชน ขัดขวางอุปสรรคทั้งหมดในการที่จะทำให้คนทำมาหากินไม่ได้ ขัดขวางอุปสรรคทั้งหมดในการที่จะทำให้คนพัฒนาตัวเองยากตั้งแต่เด็กนะคะตั้งแต่นักเรียนจนถึงคนที่เป็นวัยหนุ่มวัยสาวที่เขาต้องพัฒนาตัวเองตลอด เราจึงเป็นเหมือนกับมอตโต้สั้นๆนะคะว่าเราจะสู้เพื่อคนตัวเล็ก
ครับ
คนตัวเล็กที่ว่าเนี่ยตั้งไม่ใช่ในสมัยอดีตแบบเดิมนะคะ
ครับ
ที่คิดถึงคนรากหญ้าเท่านั้น
อืม
แต่วันนี้เนี่ยตั้งแต่เด็กจบใหม่เป็นสตาร์ทอัพตั้งแต่คนที่ทำมาหากินเป็น SME ทุกระดับจนไปถึงพนักงานบริษัทจนไปถึงเกษตรกรเนี่ยเป็นยากลำบากไปหมด
อืม
นั้นเราต้องสู้เพื่อคนตัวเล็กและสู้ด้วยอะไรสู้ด้วยปัญญา
อืม
สู้ด้วยปัญญาจริงๆนะคะเราเห็นอุปสรรคแล้วว่าวันนี้เนี่ยอุปสรรคใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่รัฐราชการ
ครับ
7 ปีมานี่รัฐราชการโต
อืม
ประชาชนตัวลีบลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของพรรคการเมืองใหม่ของเราเนี่ยคือการ regulate แล้วก็ empower ประชาชน regulate คือการปลดปล่อยพลังให้กับประชาชน
ครับ
และเสริมสร้างพลังให้กับประชาชน ก็ยกตัวอย่างเช่น 1 ในเรื่องกฎหมายกฎระเบียบ ใบอนุญาตต่างๆ ที่ไปกดทับประชาชนอยู่ เป็นอุปสรรคขัดขวางการทำมาหากินของประชาชน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพต้องหนี 90 กว่าเปอร์เซ็นต์หนีไปจดทะเบียนที่สิงคโปร์
ครับ
เพราะรัฐไทยไม่เข้าใจ
ไม่เชื่อ
แล้วก็ไปออกกฎหมายกดทับเขาหมด
ครับ
จะเปิดร้านอาหารร้านหนึ่งใช้เวลาเป็นปีกว่าจะได้ใบอนุญาตครบ จะทำครีมตัวหนึ่งกว่าจะขออย.ได้เป็นปีทุนหมดแล้ว
อืม
เรามีวิธีการ
อืม
ในวันแรกที่เป็นรัฐบาลเราออกพรก.ฉบับหนึ่ง
อืม
ที่จะยกเว้นกฎระเบียบใบอนุญาตที่ไร้สาระและเป็นช่องทางของการขูดรีด
อืม
ประชาชนออกไปก่อน แต่หลายใบอนุญาตที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย เช่นการก่อสร้างใบอนุญาตอาชีพอย่างหมออย่างนักบิน
อืม อืม
วิศวกรยังต้องมีนะ
ครับ
แต่การยกเว้นนี้ไม่ได้แปลว่าอนุญาตให้คุณไปทำผิดกฎหมายนะ
อืม
เช่นคุณจะทำครีมตัวหนึ่งครีมทาหน้าห้ามใส่สารอะไรบ้าง
อืม
คุณก็ต้องไม่ใส่นะ
ก็ต้องห้ามเลย
ต้องห้าม แต่คุณทำมาหากินขายได้ก่อน
อืม
ขนาด parallel ควบคู่ขนานไปกับการขออนุญาต แต่ห้ามทำผิดกฎหมาย
อืม
ถ้าคุณทำผิดกฎหมาย คุณจะโดนโทษ2 เท่านะ
อืม
แต่คุณทำมาหากินไปได้ก่อน
ครับ
เรื่องต่อไปเรื่องอะไร เรื่อง การเรื่องทุนคนเข้าไม่ถึงแหล่งทุน
ครับ
เพราะอย่าง SME เนี่ยอยู่ในระบบแบงค์เนี่ย แค่ 2-3%
อืม
นอกนั้นอยู่นอกระบบแบงค์
ครับ
จะทำยังไงถึงจะ สร้าง พยัคฆ์ติดปีกจาก SME จากสตาร์ทอัพได้ก็คือแหล่งทุน
ครับ
ต้องง่ายกว่านี้
อืม
3 แหล่งความรู้นะคะ 4 ตลาด
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราจะจึงมองไปที่การพัฒนาศักยภาพของคนต้องสร้างให้เด็กไทย
อืม
เก่ง
ครับ
และดีแต่ไม่ใช่เก่งและดีแค่เป็นพลเมืองไทยแต่เก่งและดีเพื่อเป็น
อืม
พลเมืองของโลก
ครับ
ไปเอาทรัพยากร
อืม
นะความรู้เทคโนโลยีจากทั่วโลกมาช่วยกันสร้างประเทศ
อืม
นะคะอันนี้คือจริงๆแล้วต้องคุยยาว
ครับ
อันนี้แค่ยกตัวอย่าง
อืมตอนนี้ชื่อเห็นว่าได้เรียบร้อยแล้วตกลงชื่ออะไรยังไง
คืออย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยการอพยพออกมาจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเร็วมากนะแล้วเราไม่เคยคิดว่าเราจะออกเราก็ไปเร็วๆ
ชื่ออะไรแน่
ครับ
ก็ตั้ง ชื่อที่คล้องกันกับ มูลนิธิเรามีมูลนิธิไทยพึ่งไทยมาตั้งแต่ปี 2540
ไทยพึ่งไทย ครับ
ก็เลยคิดเลยตั้งชื่อเป็นไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทย
ครับ
ค่ะตอนนี้ชื่อพรรคเนี่ยเป็นไทยสร้างไทยนะคะ
อืม
ชัวร์ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับไทยสร้างไทย
ซึ่ ง ไทยสร้างไทยจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็คือขณะนี้พอเขาประกาศเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมีการระดม ขณะนี้มีคนใหม่ๆนะคะมีคนรุ่นใหม่
จะเปิดตัว
มีคนใหม่ๆมีคนรุ่นใหม่ระดมกันมาประชุมก่อน
อืม
ว่า
ครับ
เราจะใช้ชื่อที่เราจดทะเบียนนี้ไหม
ครับ
หรือเราจะเปลี่ยนชื่อซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นชื่อนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่กลับไปจุดที่บอกว่าในมุมมองของตัวเองเนี่ย
ครับ
พรรคการเมืองที่มีกันอยู่เนี่ย
ครับ
ต้อง เปลี่ยนทั้งหมดแล้วนะคะ
อืมครับ
กับโลกยุคใหม่
อืม
ถ้ายังคิดแค่การแข่งแย่งอำนาจกัน ระหว่างพรรคการเมืองด้วยกัน
ครับ
แบบเดิม ไปเอาสสพื้นที่ไปซื้อกันตัว
อืม
ราคา 40-50 ล้าน 60 ล้านอย่างที่เป็นข่าว
ครับ
แบบนั้นเนี่ย ไปไม่ได้แล้วนะ
ของเราไม่มีช็อปสส
ไปไม่ได้แล้วนะ
ที่เขาบอกว่าตั้งพรรคใหม่ทีไรเนี่ยจะมีการช็อปสสนู่นช็อปสสนี่
เราอยากสร้างคนรุ่นใหม่
อืม
อย่างที่บอกว่าวันนี้ จะ พยายามสร้าง องค์กรใหม่ สร้างพรรคการเมืองใหม่
ครับ
ครั้งสุดท้ายในชีวิต
อืม
แล้วจะถือเป็น masterpiece นะสำหรับตนเอง
อืม
เหมือนกับการสร้างรถบรรทุก นะ รถทรัคดีๆสักคันหนึ่ง
อืม
จะเป็นหน้าที่เราเองที่จะต้องไป เจียเหล็กประกอบร่างทำฐานรากทำช่วงร่างให้แข็งแรงทำเครื่องให้มันเร็วให้มันดี
คือต้องดูรายละเอียดทั้งหมด
สมรรถภาพจะต้องดีเลย
ครับ
นะแต่เพื่ออะไรเพื่อให้รถบรรทุกเนี่ยวิ่งผ่านทางขรุขระของประเทศไทยเนี่ยไปถึงเป้าหมายให้ได้
อืม ครับ
แต่ทำไมถึงเปรียบเป็นรถบรรทุก
อืม
เพราะ รถบรรทุกจะมี ตัวทรัคที่ว่าง
อืม
เรากำลังเชิญชวนให้คนที่เก่งในทุกด้านเนี่ย
ครับ อืม
มาอยู่ในรถบรรทุกคันนี้มาอยู่ในทรัคที่ มีสมรรถภาพเยี่ยมยอดคันนี้
อืม
เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนผ่าหลุมฝ่าด่านต่างๆนะคะไปสู่อนาคตที่ดีกว่า
อืม
ก็คือมาร่วมสร้างประเทศไทยที่ดี
ครับ
ร่วมกันเพื่อส่งมอบอนาคตให้กับลูกหลานเรา
ครับ
นะคะ ถ้าถามตัวเองตัวเองจะทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนเป็น
อืม
facilitate นะเป็น facilitator ที่จะเอาคนเก่งๆเข้ามาร่วมกัน
ครับ อืม
และร่วมขับดันประเทศ การเล่นการเมืองให้มันน้อยหน่อย
อืม
ไม่ต้องไปคิดเกมการเมืองมากมาย คิดอย่างตรงไปตรงมาอย่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าจะคิดแบบเอาชนะค้าคานก็คิดอีกแบบหนึ่งได้แต่ทำไมเราคิดว่าเฮ้ย
ครับอืม
คุณต้องพุ่งเป้าไปที่นายก เพื่อที่จะ ให้มีคำมั่นสัญญาเรื่องประชามติ
อืม
แล้วเลื่อนการลงวาระก่อน
ครับ
เราคิดแบบ อาจจะไม่สะใจ
อืม
แต่คิดถึง solution พรรค ไทยสร้างไทย จะเป็น solution provider
อืม
จะเป็นพรรคที่ให้โอกาส กับประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อย
อืม
นะขจัดอุปสรรค การทำมาหากินของคนตัวเล็กตัวน้อย
ครับ
จะต้องสร้างเสริมศักยภาพให้เขาถึงได้ใช้คำว่า regulate กับ empower คนตัวเล็กตัวน้อยให้ลุกขึ้นมาแข็งแรง และทำมาหากินได้ ให้เด็กไทย ได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้เป็นพลเมืองของโลกไม่ใช่มาเรียนท่องจำแบบนี้
อืม
เขาต้องดีไซน์หลักสูตรเองและเขาต้องเลือกโรงเรียนที่เขาจะเรียนเองได้
รถบรรทุกคันนี้มีที่ว่างพอที่จะให้คนที่คุณหญิงต้องการเข้ามาอยู่เยอะไหมครับยังมีที่ว่างเยอะไหมฮะ
รถบรรทุกพยายามทำคันใหญ่มากนะคะ
ครับ
เพื่อให้คนเก่งๆเข้ามาขณะนี้ก็
อืม
เราก็ได้คนที่เป็นคน ใหม่เป็นคนรุ่นใหม่คนใหม่เนี่ยหรือคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้จำกัดกันที่อายุนะคะเราคิดว่า
ครับ อืม
เราเอาคนที่มีหัวคิดดีในแต่ละด้าน
ครับ
รัฐมนตรีคลังนะคะ ของ พรรค
ครับ
ไทยสร้างไทย
อืม
จะ ได้คนที่ ความหมายคือ จะเป็นคนที่เพียงดู balance sheet นะคะ
อืม
เพื่อตรวจสุขภาพเศรษฐกิจประเทศไทย
ครับ
ว่าสุขภาพทางด้านการเงินเป็นยังไงทางด้านการคลังเป็นยังไงเงินเฟ้อมากไปน้อยไปจะหลีกจุดนั้นเพิ่มจุดนี้ยังไง
อืม ครับ
แต่รัฐมนตรีคลัง ตัวจริง ความหมายคือ จะต้องเป็นคนหาเงินให้กับประเทศนี้
อืม
เราจะมีรัฐมนตรีคลังเป็น10ด้านจะทำยังไง
นี่คือออกแบบไว้อย่างนี้เลยอืม
จะสู่เป้าหมาย
ครับ
นะคะว่า จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ย เป็น world class
อืม
destination ของนักท่องเที่ยว
อืม
จะทำยังไงให้เกษตรกรไทยไม่ใช่ภาระของประเทศแต่จะเป็นคนหาเงินให้กับประเทศก็คือเราจะต้องทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางอาหารปลอดภัยที่จะป้อนไปทั่วโลก
อืม อืม
นี่คือจุดแข็งซึ่งปัจจุบันเรามองว่าเกษตรกรคือจุดอ่อนแต่เราจะทำให้เป็นจุดแข็ง
ครับ อืม
ให้เกษตรกรไทย เป็นผู้หาเงินให้กับประเทศ
อืม
นะเป็น ศูนย์กลางผลิตอาหารป้อนโลกทำไงถึงจะให้ประเทศไทยเป็น world class ของด้าน wellness
อืม
ทำไงให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง ของคนที่เก่งๆทั่วโลก
อืม
จะมา work from Thailand
อืม
ทำยังไงให้เด็กไทย ได้มีโอกาสที่จะเรียนกับมหาวิทยาลัยใดก็ได้ทั่วโลก
อืม
โดยเรียนจากประเทศไทย แล้วไม่ต้องมีความเป็น คณะ ที่เขาอาจจะยังต้องมีความเป็นมหาวิทยาลัยนะแต่เรา collaboration หรือว่า X กันกับมหาวิทยาลัยต่างๆได้ทั่วโลก
ครับ
มันถึงจะสร้างให้เด็กไทยเป็นพลเมืองของโลกได้เร็ว
ฉะนั้นตัวสเปคสมมติว่ารัฐมนตรีกระทรวงศึกษาอย่างเงี้ยมันจะต้องมีสเปคที่
โอ้โห
หมายถึงว่าต้อง
มีสเปคละคือ
แต่ละกระทรวงในสเปควางไว้หมดแล้ว
สเปค
เอาศึก
อย่างกระทรวงศึกษาเนี่ยนะ
ครับ
ต้องให้เด็กรุ่นใหม่มาทำเลยนะ แล้วก็ต้องขอโทษเลยนะว่าพูดไปแบบนี้อาจจะเสียคะแนน
ครับ
แต่ เราจำเป็นต้องทำ
อืม
คือเราต้องรื้อโครงสร้างเลย รื้อโครงสร้างของกระทรวงศึกษา
ครับ
แล้วก็ กระทรวงแต่ก็ไม่ได้แปลว่าลอยแพ บุคลากรนะเรามีคำตอบว่าเราจะบุคลากรไปไหน
ครับ อืม
แต่กระทรวงศึกษาเนี่ย ในยุคนี้เนี่ย ง่ายมากกับยุคที่มีเทคโนโลยี
ครับ
โรงเรียนเก่งๆในกรุงเทพโรงเรียนชั้นนำทั้งโรงเรียนรัฐและเอกชน จะเป็นโรงเรียนพี่เลี้ยงให้กับโรงเรียนบนยอดดอย
อืม
แล้วเรียน ด้วยครูคนเดียวกัน
ครับ
ด้วยความรู้เดียวกัน
อืม
กับโรงเรียนอย่าง สุดยอดแบบ ของเอกชนอย่างโรงเรียนดังๆหลายโรงเรียนที่ค่าเทอมเป็นล้าน
อืมครับ
เขาจะได้ความรู้เดียวกัน
อืมจะต้องทำอย่างนั้น
และต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่เด็ก ฟังจากครู
อืม
แต่ต่อไปนี้เราต้องสนับสนุนให้ โจทย์เด็กเท่านั้นเอง
อืม
แล้วให้เด็กไปหาวิธีทางออกว่าจากโจทย์เนี่ย เราจะทำยังไงให้เช่นบอกว่าจะทำยังไงให้เราลดการใช้ ถุงพลาสติกในบ้าน
อืม
เด็กต้องเป็นคนมาบอกไม่ใช่ครูมาบอก
ไม่ใช่ครูบอกเหมือนอดีต
เหมือนอดีต นี่คือการเรียนการสอนใหม่แล้วก็ มีคนจะทำแบบนี้ละ
อืม
เอาละ
มีรัฐมนตรีศึกษาในใจละ
ครับ
ประกาศชื่อออกมาเนี่ยอย่างภาษาวัยรุ่นเรียกว่ารายชื่อจะปังเลยไหมฮะ
ยังไม่รีบประกาศนะ
อ๋อใช่ใช่แต่หมายถึงว่าคนที่คิดไว้แล้ว
เพราะว่า มันยังอีก 2 ปีนะ
อ่ะ
มันอีก2ปีนะแต่มั่นใจว่าจะเป็นคนที่
ครับ
เขาเชี่ยวชาญใน sector นั้นจริงๆ
ครับ
ไม่ผิดหวัง
นะคะ ไม่ผิดหวัง
ในส่วนของกรุงเทพเองเรา สนใจจะส่งผู้สมัครด้วยไหมหมายถึงว่าผู้ว่าเพราะว่าดูแนวโน้มแล้วก็ยังมีเวลาอยู่เหมือนกันณขณะนี้
อย่างนี้ค่ะกรุงเทพเนี่ยนโยบายกรุงเทพนโยบายของคนกรุงเทพเนี่ยคนเมืองเนี่ยเรามีนโยบายแน่นอน
ครับ
เราจะส่งหรือไม่ส่งเราถือว่ากรุงเทพคือเมืองหลวง
อืม
ที่จะต้องทำให้คุณภาพชีวิต
ครับ
นะคะ การเป็นอยู่ที่สะดวกสบายสามารถทำให้คนที่อยู่ในกรุงเทพเองเนี่ยซึ่งเป็นแบงคอกเคียนเองเนี่ยมีความสุขและดึงดูดให้อย่างที่บอกเรามีนโยบายที่จะเอาคนเก่งทั่วโลก
อืม
มาอยู่เมืองไทยคนเก่งทั่วโลกก็ต้องอยากมาอยู่กรุงเทพด้วย
อืม ครับ
ขณะเดียวกันเศรษฐกิจกรุงเทพเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
อืม
อันนี้ได้เตรียมและได้คิดแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยไปได้นะคะ
ถ้าจะให้กระชับลงหน่อยสนามเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เราก็ต้องสนใจด้วยเพราะว่าเกี่ยวพันกับเราโดยตรง
อันนี้ก็กำลังคิดกันอยู่ค่ะ
อืม
ว่าจะอย่างไรเพราะว่าจะต้องบอกว่าพี่ก็เพิ่งออกมาจาก องค์กรเดิม
ครับครับ
เมื่อ ปลายปีที่แล้วคือ30พฤศจิกายน
อืม ครับ
ถึงวันนี้ก็ประมาณสัก3เดือนนะคะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ
อืม
เราจะ ทำ ในสิ่งที่ เรามั่นใจว่า ตรงนั้นเนี่ย ทำแล้วมันเกิดประโยชน์และเรา ทำได้อย่างดีที่สุดในเวลาที่จำกัดนะคะยังคิดอยู่
พรรคใหม่เนี่ยจะประกาศพันธมิตรทางการเมืองหรือไม่ประกาศหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาลงสนามปุ๊บเขาก็จะจัดฝ่ายแล้วนี่ไปอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
จุดยืนของไทยสร้างไทยเนี่ย
ครับ
เรามีจุดยืนอย่างที่บอกค่ะสุดารัตน์ไม่เคยเปลี่ยน
อืม
ก็คือยังยืนอยู่ในฝั่งประชาธิปไตย
ครับ
ต่อต้านกับเผด็จการแต่การต่อต้านของเรานี้
อืม
เราจะไม่ใช้อารมณ์และความสะใจ
ครับ
แต่เราจะใช้วิถี แห่งปัญญา
ครับ
นะคะในการที่จะทำยังไงที่จะสกัดกั้นแน่นอนเราไม่อยากผลักภาระว่าเอา ประชาชนออกไปสิ
อืม
แล้วเดี๋ยวฉันเป็นคน รับผลประโยชน์
อืม
เราต้องลงทุนลงแรงในระบบของเราเอง
ครับ
อย่างที่สมาชิกรัฐสภาถ้า พี่ พอดีพี่มันโชคร้ายเนาะ ไปหาเสียงให้เขาทั่วประเทศเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวเองไม่ได้เข้าสภา
ครับ
เขาเข้ากันไป100 กว่าคน130 กว่าคน ถ้าพี่อยู่ในสภาเนี่ย พี่จะต้องทำหน้าที่ของพี่เต็มที่ในสภา
อืม
ที่ลุกขึ้นแล้วก็ถามนายกประยุทธ์
อืม
ให้ชัดเจนแล้วไม่ให้คนอื่นตอบ
อืม
คุณต้องตอบความรับผิดชอบของคุณในเรื่องรัฐธรรมนูญคุณจะมาตอบแบบตอบสื่อไม่ได้
อืม
สื่ออาจจะไม่สามารถคาดคั้นต่อคุณได้ แต่คุณมีหน้าที่ต่อรัฐสภา
ครับ
กฎหมายเขียนชัด
อืม
คุณต้องตอบให้ชัดว่าคุณกำลังทำตรงนี้เพื่อ ประโยชน์ในการสืบทอดอำนาจของคุณหรือคุณจะทำเพื่อประชาชน
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ ถ้าพี่อยู่ในสภา
อืม
พี่จะต้องทำหน้าที่ของพี่
ครับ
อย่างเต็มที่แล้วลดภาระความเดือดร้อนของประชาชนให้มันน้อยที่สุด
ครับ
นะคะ
อืม อ่ะเดี๋ยวก่อนจบกันคือตอนนี้ก็คือว่าพรรคใหม่เนี่ยหลายคนก็ยังคลางแคลงใจว่างั้นเนี่ยว่าจะเป็นพรรค พี่พรรคน้องกับเพื่อไทยไหม
แตกน้องแตก
อืม
อะไรตรงนี้
แบงค์ไหม
ครับ
อ่ะจนถึงวันนี้อยากให้ยืนยันอีกสักครั้งหนึ่งว่า
เป็นพรรคอะไรหรือเป็นอะไรหรือ
อ่า
อ๋อไม่ค่ะยืนยันค่ะ
เปล่า
อืม
ว่าไม่ใช่เป็นพรรคที่แตกแบงค์พันของใคร
อืม
ครับ
จะเป็นพรรคที่อย่างที่บอกค่ะ จะเป็นองค์กรที่เป็นสถาบันทางการเมืองเพื่อประชาชนทุกคน
ครับ
นะคะ และเป็นองค์กร ที่ ต้องบอกว่า นักการเมืองที่มีประสบการณ์อย่างเรา จะเป็นแค่ คนก่อร่างสร้างบ้านหรือสร้างรถทรัคคันนี้
อืม
เรา มี กระบะที่ใหญ่มาก
ครับ
ที่เราต้องการ คนรุ่นใหม่
อืม
ที่เราต้องการคนใหม่
ครับ
ที่ไม่จำกัดอายุ แต่ เป็นคนที่มีความสามารถ ได้เข้ามาร่วมทางร่วมทำงานซึ่งขณะนี้เราได้ทำแบบนี้
ครับ
ตัวนักการเมืองที่มี ประสบการณ์ ก็จะเป็นรากฐานให้
ครับ
คนใหม่ เข้ามาช่วยกันทำงาน
ครับ
วันนี้คือสิ่งที่เป็น ความมุ่งมั่นและเป็นความปรารถนา และสุดยอดก็คือว่า สุดท้ายที่สุดนะคะก็คือว่า เราจะต้องเป็นพรรคที่ เป็นคำตอบเป็นทางออก เป็นเครื่องมือของประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่อ้างประชาชนแต่ปาก
ครับก่อนจากกันวันนี้เนี่ยมีแฟนคลับ อยากฝากอะไรกับแฟนคลับของคุณหญิงหรือคนที่ติดตามคุณหญิงมาโดยตลอดไหมครับ
ก็อยากจะฝากค่ะตลอด 29 ปีนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับหน่อยมาตลอด สุดารัตน์คนนี้ 29 ปีไม่เคยเปลี่ยนแปลงค่ะ ยังยืนหยัดยืนยันที่จะทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่าง แท้จริงด้วยหัวใจและด้วยความทุ่มเทนะคะแล้วก็จะยืนอยู่กันหลัก ประชาธิปไตยที่จะสร้างประชาธิปไตยเพื่ออะไรเพื่อโอกาสนะคะและสิทธิของประชาชนแล้วก็ฝากพรรคน้องใหม่อย่างไทยสร้างไทยด้วยนะคะ หาเสียงเลยค่ะ <laughs> อยากเปิดโอกาส
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือบทบาทและก็หน้าที่ของคุณหญิงสุดารัตน์นะครับบนถนนทางการเมือง 29 ปีเต็มๆนะครับแล้วก็หลังจากนี้เราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่า พรรคที่จะตั้งขึ้นมาใหม่ที่จะทำให้เป็นสถาบันทางการเมืองอย่างแท้จริงเนี่ยจะได้หรือไม่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหญิงมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ